สำหรับเพื่อนครูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสมพงษ์อุมวันที่จะมารายงานในเรื่องของข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของครูบาอาจารย์ให้ท่านได้ทราบผ่านรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวมาแล้วอย่างมาแล้วครับ สวัสดีครับพร้อม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพร้อม
เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันเวลาช่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเผลอแป๊บเดียวนะครับปีใหม่ ยี่สิบ วันมาแล้วนะครับอ่ะอย่างไรก็ขอให้ <coughs> รักษาสุขภาพหน่อยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวนะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพและก็ขอเป็นกำลังใจให้ป้านางหายไวๆน้องลงพร้อมเนาะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ วันนี้มาฟังข่าวจากส่วนกลางก่อนกันแล้วกันนะครับ <coughs> ท่าน พัฒนะพัฒนทวีดลนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็มีหนังสือด่วนที่สุด ลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตนะครับเรื่องของการสำรวจข้อมูลกำลังคนภาครัฐเมื่อสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยสำนักงานกพ.ได้ดำเนิน ดำเนินโครงการจัดทำและปรับปรุงฐานข้อมูลกำลังคน ภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้เป็นสารสนเทศประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายด้านการบริหารงานทรัพยากรบุคคลของรัฐและสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐหรือคปรนะครับและได้ขอความอนุเคราะห์ส่วนราชการจัดทำข้อมูลกำลังคนณสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารายงานข้อมูลอัตรากำลังข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ถูกต้องและเป็นจริงนะครับเพื่อให้สปท.ได้รับทราบนะครับโดยส่งเป็นรูปแบบของไฟล์โปรแกรม Microsoft Excel ทางไปรษณีย์นะครับโดยใช้ข้อมูลในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการ <coughs> นำไปใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลในระบบสารสนเทศต่อไปนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกกส ก็บอกว่าในการประชุมอกกสวิสามัญเกี่ยวกับวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หกสิบหก ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีมตินะครับ <coughs> อนุมัติให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีและวิทยาฐานะเลื่อน วิทยาฐานะเป็นเชี่ยวชาญจำนวน ห้าสิบ รายด้วยกันจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับโดยมีครูเชี่ยวชาญ สิบแปด รายรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สาม ราย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สิบเก้า รายและก็ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชี่ยวชาญ ห้า รายและก็ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญอีกห้ารายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าสิบท่านนะครับที่ได้เลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับ นอกจากนี้ ทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติเห็นชอบตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเสนอยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงรายนายวันลบสงวนนามนะครับเนื่องจากว่านายวันลบสงวนนามนั้นได้รับอนุญาตให้ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับข่าวจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านอภิเชษฐ์บุตรวรก็แจ้งข่าวมาบอกว่าในช่วงนี้นะครับท่านประธานคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์นะครับก็ขอเชิญสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับที่มีเวลาให้ได้ผ่านไปที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับและก็เอาโทรศัพท์มือถือนั้นไปให้เจ้าที่สหกรณ์ ทำแอปไลน์เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆของตนเองนะครับเช่นว่าจะดูเรื่องของเงินฝากในบัญชีสิทธิการกู้หรือการเป็นหนี้มีสินของสมาชิกนะครับซึ่งก็สามารถไปทำแอปได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสน นะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหาร สมาคมพสนประชุมในวันนี้นะครับ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสำนักงานพสน และก็แจ้งข่าวถึง ท่านที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมนะครับเหลือเวลาอีกสิบวันครับ สามสิบ มกราคมนี้ก็จะครบ วาระในการเปิดรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีแต่ไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับก็ติดต่อสมัครด่วนที่สำนักงานพสนโรงเรียนสุนทรวิจิตรครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับก็วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วครับสำหรับห้านาทีสำหรับเพื่อนครู นะครับแต่ว่ารายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์เนี่ยไม่มีวันหยุดไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับลุงพร้อม อ่าก็ต่อเติมต่อยอดนะครับในเรื่องของข่าวสารนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับก็อย่าลืมนะครับมีการเพิ่มนะครับเพิ่มยอดเงินกู้ฉุกเฉิน นะครับจาก สองแสนห้าหมื่น บาทเป็น สามแสน บาทนะครับเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมสมาชิกที่อายุครบหกสิบปีนะครับอย่าลืมไปรับเงินบำเหน็จนะไม่น้อยนะไม่น้อยนะ นะครับหกเดือนถึงสองปีนี่นะครับคิดว่าหลายคนนะเป็นสมาชิกมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่บรรจุพละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไปรับได้เลยไปรับได้เลยนะครับอ่า ต้องไปนะครับตอนนี้ก็กำลังรอนะอีกสี่วันใช่ไหมวันที่ยี่สิบสี่เนาะอาจจะประกาศก่อนก็ได้ท่าน ท่านผอ.ธัญเทพเนาะอาจจะประกาศก่อนก็ได้สำหรับรายชื่อผู้มีสิทธิสอบรองผู้อำนวยการเขตนะครับ เก้าถึงสิบห้า มกราคม นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้อ่านดูหนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเรื่องการช่วยเหลือเรื่องความโปร่งใสเรื่องความสุจริตนะฮะก็ ห้ามท่านผอ.เขตนะครับมา ได้ดำเนินการผอ.เขตพื้นที่การศึกษานะครับไม่มีส่วนร่วมอะไรต่างให้งดไว้ นะครับท่านผอ.สนั่นเมตุราอย่าลืมกันแล้วกันนะครับเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์พบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าสหราชรังสิตร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวสร ฉลองครบรอบหกสิบปีการสถาปนาโรงเรียนนะครับศิษย์เก่ามีเสื้อสวยๆยี่สิบห้ามกราคมยี่สิบห้ามกราคมนี้นะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับไทยศรีสงคราม นะครับไทยศรีสงครามนะครับหรือว่า ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับงานนี้งานนี้ นะครับทาง <coughs> เทศบาลตำบลศรีสงครามนะครับก็จัดให้มีการเขาเรียกว่างานเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับณสันเขื่อนแม่น้ำสงครามยี่สิบห้ามกราคมเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเริ่มวิ่งหรือว่าเดิน สิบหกนาฬิกาห้ากิโลเมตรนะครับงานนี้ก็มีเงินรางวัลสำหรับนักวิ่งสี่สิบท่านที่วิ่งเข้าเส้นชัยประเภทชายหญิงเอายังไงก็ติดต่อสอบถามศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ห้า หกนะครับนะฮะทุกคนก็ไปอยู่แล้ว <laughs> โดยเฉพาะทีมสุขภาพเนาะ คุณครูปิยชัยศรีวรรณจากกุตะไก้ปะปากนะครับก็แจ้งข่าวมาบอกว่ายี่สิบสี่มกราคมนะครับวันอังคารนะครับก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญผูกแขน ผู้สูงอายุรำบูชาองค์หินตั้งนะครับกิจกรรมผู้สูงอายุ การแสดงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับวันที่ยี่สิบห้ามกราคมก็จะเป็นพิธีเปิดงานนมัสการองค์หินตั้ง การแสดงบูชาสินค้าโอท็อปภูมิปัญญาท้องถิ่นการแสดงของนักเรียนนะครับการประกวดทำนองสรพัญญะ กลางคืนก็มีหมอลำคณะขวัญใจเพชรอุบลนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกถึงสามสิบมกราคมนะครับทาง <coughs> ทางกรมกรม กงสุลต่างประเทศนะครับหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศนะครับได้มาออกหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ นะครับที่หอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลสกลนครนะครับเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับใครว่างก็ไปนะครับ ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับชมรมบุคลากรนอกราชการร่วมกับอบตท่าบ่อสงครามนะครับก็ได้จัดทำพระป่าวันบูรพาจารย์ลำลึกนะครับถึงพระครูศรีสงครามวิชัยหลวงปู่บุญมีคันธีทิโยนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ แปดนาฬิกาพร้อมกันที่สำนักงานอบตท่าบ่อสงคราม เก้านาฬิกาขบวนพร้อมกันที่วัดศรีสงคราม สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถวายผ้าป่าและภัตตาหารนะครับงานนี้ก็จะส่วนมากท่านสมานชัยรายงานมานะท่านสมานชัยเป็นผู้เขียนโครงการนะครับรายงานมาส่วนมากก็จะเป็น ประเภทจิตอาสาใช่ไหมท่านประเภทจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นฟ้อนลำไม่ว่าจะเป็นหมอลำไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะครับรถแห่เนี่ยท่านคุณครูชิสนพงศ์บอกว่าโอ้โหขอทำบุญด้วย นะครับด้วยเอารถแห่มาแห่นะครับเอาวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้นะครับเชิญทุกท่านเด้อ นะครับท่านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่าท่านที่เป็นสมาชิกก็ทำบุญกันคนละเล็กละน้อยใช่ไหมลุงเครือ ลุงเครือทางนาเดือตอนนี้ก็กำลังโอ้เตรียมการขนาดเลยนะครับสำหรับงานวัดป่านาเดือ นะครับมีการสานข้องนะที่ลุงเครือส่งมาให้ดูนี่มีสานข้องใหญ่โอ้นะครับ คุณตาคุณยายรุ่นเก่าๆท่านสานข้องใหญ่นะครับไว้เตรียมงานสำหรับ นาเดือเนาะนาเดืออ้าวนะครับวันเวลาก็จะแจ้งนะครับใครมีโอกาสผ่านไปทางวัดนาเดือก็ลองไป ดูนะครับว่าทางกิจกรรมของโรงเรียนอาของวัดป่านาเดือมีอะไร โดยเฉพาะโบสถ์ นะครับมีโบสถ์ที่สวยงามนะครับสำหรับนาเดือนะ เจริญพรครับอาจารย์ก็เป็นผอ.อยู่ที่นั่นสามปีหกเดือนนะครับ เอาอย่าไปอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นนะครับพิจารณาให้เห็นว่าใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับตามกฎแห่งกรรมหลวงปู่โม อินทรศิริ นะครับ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี หรือ One Time นะครับ Password อย่าให้ใครเด็ดขาดนะตัวนี้สำคัญนะที่เขาบอกนะเขาถึงบอกเขาก็เตือนเป็นประจำนะตัวนี้นะนะครับคือเรียกว่าเป็นอะไรเป็นส่วนตัวนะอย่าไปบอก อ้าวตรุษจีนวันนี้วันนี้ปฏิทินจุดจีนใช่ไหมนี่ปฏิทินตรุษจีนสองห้าหกหกวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยว วันนี้ยี่สิบมกราคมนะครับก็จะเป็นวันจ่ายเป็นวันแรกของตรุษจีนสมาชิกในบ้านต้องเตรียมการซื้ออาหารของไหว้สำหรับบรรพบุรุษส่วนวันพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดมกราคมก็จะเป็นวันไหว้นะครับเป็นวันไหว้เทพเพื่อขอพร โดยจัดของไหว้ก็มีเทียนแดงหนึ่งคู่ชุดกระดาษเงินกระดาษทองน้ำชาห้าที่ผลไม้ สามถึงห้า อย่าง ขนมอีและเจชายห้าชนิดหรือผักห้าชนิดนะนอกต่อจากนั้นไปวันที่ยี่สิบสอง นะครับก็คือวันอาทิตย์เป็นต้นไปก็จะเป็นวันเที่ยวนะครับเป็นวันที่ ทุกคนพากันออกไปเที่ยวและก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงามสีสันสดใสไปไหว้พรขอญาติผู้ใหญ่นะครับโอ้ยนะใครที่มีพี่น้อง ชาวจีนก็จะได้รับอังเปา อังเปานะที่ลูกหลานชอบใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันโอ้กีฬากีฬากีฬาตอนนี้นะครับทีม แมนซิตี้โอ้เมื่อคืนนี้ดูดูพอดีนะครับดูครึ่งเดียว นะครับปิซิตี้นะครับรัวนัด รัวสี่เม็ดสี่ลูกครึ่งหลังพลิกสถานการณ์ ชนะสเปอร์สุดมันโอ้โห นะครับนึกว่าจะแพ้แล้วเมื่อคืนในแมนซิตี้นะครับปรากฏว่าก็มาถล่มโอ้โหสี่เม็ดในครึ่งหลัง นะครับเพราะนั้นจ่าฝูงตอนนี้จ่อเข้ามาอีกแล้วนะครับทีมอันดับหนึ่งก็เป็นอาร์เซนอลสี่สิบเจ็ดคะแนนแมนซิตี้สี่สิบสองคะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามสิบแปดเอ่อสามสิบเก้าคะแนน นิวคาสเซิลสามสิบแปดคะแนนสเปอร์สามสิบสามคะแนนนะไล่บี้กันนะครับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูโอ้ยเสียดายพลาดท่านะครับเมื่อวันค่ำคืนที่ผ่านมานะครับค่ำคืนก่อน นะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับคริสตัลพาเลซโอ้ยเสียดายเสียดายนะฮะอ้าวนะครับ รักทีมไหนชอบทีมไหนก็เชียร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะเดียวกันนะครับสนุกเกอร์โลกโอ้โหนะครับมาแรงซะเหลือเกินหมูปากน้ำ โชว์คิวสุดคมปราบมาร์คเวลเลียมแชมป์โลกคนที่สามคว้าตั๋วเข้ารอบสี่คนสนุกเกอร์เวิลด์กลางปีโอ้โหยิ่งเข้ารอบลึกๆนี่เป็นไงครับยิ่งเข้ารอบลึกๆก็จะมีเขาเรียกว่ามี เงินเข้ากระเป๋านี่โอ้นะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับแม่คนไทยเรานี่น่าจะมาแทน น่าจะมาแทนต๋องสิทธิ์ชอยใช่ไหมนี่เอาในระหว่างทาง <coughs> มีข้อคิดบอกว่าในระหว่างทางหาความสุขระหว่างทางให้เจอ เราจะไปต่อได้สำเร็จนะครับในระหว่างที่เราเดินทางนะครับไปหาไปดูอะไรก็แล้วแต่เนาะโอ้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ประเทศไทยนะครับวันนี้โดยเฉพาะอำเภอศรีสงครามเราก็เป็นไงครับอากาศก็สิบสามองศาก็หนาวหนาวนิดๆนะครับเอา ประเทศไทยนะครับประเทศไทยติดอันดับหนึ่งที่มีผู้มาเยือนต่าจากต่างประเทศมากที่สุดในอาเซียนอันดับหนึ่งประเทศไทย หนึ่งร้อย สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนอันดับสองฟิลิปปินส์ หกจุดหนึ่ง ล้านคนสามมาเลเซีย ห้าจุดห้า ล้านคน สี่อินโดนีเซีย สี่จุดห้า ล้านคน ห้าเวียดนาม สามจุดหก ล้านคนหกสิงคโปร์ สองจุดเก้า ล้านคน นะครับอันดับประเทศที่ดีที่สุดนะครับเขาก็จัดมานะฮะทางข่าวเขาก็มารายงานนะครับ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะครับก็มีโปรตุเกสโอ้โปรตุเกสนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสอง คะแนนอันดับสองญี่ปุ่น เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน อันดับสามประเทศไทยนะครับ เก้าจุดสี่หก คะแนนโอ้ติดตลอดประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ เขาเรียกว่ามีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะครับโดยเฉพาะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเห็นอกเห็นใจนี่ใครมาก็อยากจะได้มาชมมานะครับได้ดูหลายอย่างเนาะมารยาทอะไรต่างๆอันดับสี่สิงคโปร์เก้าสิบคะแนนอันดับห้าอินเดียอันดับหกกรีซอันดับเจ็ดเดนมาร์กอันดับแปดอังกฤษอันดับเก้าอิตาลีนะครับนี่ก็โอ้นะครับเข้ารอบตลอดเลยนะสำหรับประเทศไทยอ้าวท่านปีชาอินทรีนะครับวันนี้บอกว่าซินเจียโยอีซินนี่หัวชายนะครับมี สาวๆจีนแต่งชุดแดงนะครับอ้าวเข้ากับสถานการณ์เลยใช่ไหม ท่านภูริพลท่าน <coughs> ธีรพงศ์โสดาศรีอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์วันนี้ ได้เขียนเรื่องส่วนประกอบสำคัญของเรือนล้านนาใช่ไหมคำว่าเติ่นนะท่านเนาะอ้าว นะครับติดตามผลงานของท่านอยู่ตลอดเออนะครับสำหรับท่านธีรพงศ์ฟังข่าวสารรอบด้านจากท่านงานธาตุพนมพูดทุกวันเนาะอันนี้เริ่มวันที่ ระหว่างวันที่ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้ามกราคมถึงหกกุมภาพันธ์งานเกษตรลุ่มน้ำโขงสิบหกถึงยี่สิบกุมภาพันธ์นะทุกทุกวันทุกวันเลยนะนี่ พูดพูดถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับไทยจีนเวียดนามครั้งที่สิบแปดนะฮะก็มีงานนะครับเทศกาลตรุษจีนที่ นครพนมของเรานะครับยี่สิบถึงยี่สิบสองมกราคมวันนี้ใช่ไหม สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาณลานถนนคนเดินนะครับพบกับอาหารไทยจีนเวียดนามถ่ายรูป ถ่ายรูปโคมมังกรเทียนเหมยพร้อมเขียน คำอธิษฐานหย่อนปากมังกรโอ้นะครับนครพนมของเราก็ทุกพื้นที่นะครับที่มี คนไทยเชื้อสายจีนนะครับอ้ามวยวันนี้มวยพลาดได้ยังไงมวยนี่ช่องเจ็ดเริ่มแล้วนะครับวันนี้ช่องเจ็ดเริ่มแล้วนะครับยี่สิบมกราคม ที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนะครับน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับเจอกับอัลลาวดีรามาสนอฟนะเรียกว่าโอ้โหนะตอนนี้นี่ประมาทไม่ได้เลยนะสำหรับนักมวยจากต่างชาตินะครับซุปเปอร์บอลเนี่ยก็โดนน็อกมาแล้วนะครับ วันนี้ช่องเจ็ดสีต่อไปนี้นี่เขาเขามา เขาเรียกว่ามา ช่องเจ็ดเนี่ยมาเล่นกีฬามวยนะทาง วันศุกร์เลยนะมาวันศุกร์เลยนะตอนนี้นะช่องเจ็ดตะก่อนเน้นข่าวสารอะไรต่างๆกีฬา เน้นเรื่องอะไรหลายๆอย่างตอนนี้มาเล่นมวยนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่ชาวไทยเราเอาเริ่มวันนี้ถ่ายทอดนะครับน้องโอ เป็นคู่เอกเลยนอกจากนั้นก็มีพระจันทร์ฉายที่ชื่อเสียงดังๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี อะไรเนี่ยไทยไทยสจเปียกอุทัยโอ้น้องของกุหลาบดำเนี่ยก็มาชกเหมือนกันนะครับในเย็นนี้อ้าวพลาดได้ยังไงท่านพอชัดชัย <laughs> โอ้นะครับเรื่องมวยนี่เรื่องมวยเรื่องกีฬาเนี่ยชื่นชอบทุกอย่างนะทุกรายการโอ้เมื่อคืนนี้เป็นไงครับบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์โอ้โหบิ๊กแมตช์ก็คือการ เล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับระหว่างทีมปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมีสามดาวดังไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับมาเตะกระชับมิตรกับทีมรวม รวมดารา ลีกซาอุดิอาระเบียนำโดยโรนัลโดนะครับโอ้ผลก็ ปารีสแซงชนะแบบสุดมันเลยนะครับสี่ประตูต่อห้า ห้าประตูต่อสี่เนาะอ่าสุดยอด นอกจากนั้นแล้วมวยมวยมวยนะครับมวยนี่แสงมณีกุหลาบดำเนี่ยก็จะมีการชกกันในค่ำคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดทุกวันศุกร์โอ้ ศุกร์นี้ยี่สิบศุกร์หน้ายี่สิบเจ็ดนะครับก็จะมี มวยให้ชมแสงมณีกุหลาบดำนะครับ พาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลของโลกนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อันดับหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเข้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศโอ้โหได้หลายเนาะอันดับสองสิงคโปร์เกาเกาหลีใต้นะครับเข้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศอันดับสาม เยอรมนีสเปนนะครับเข้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศอันดับสี่ฟินแลนด์อิตาลีนะครับลักเซมเบิร์กเข้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประเทศอันดับห้าออสเตรเลียเดนมาร์กนะครับเนเธอร์แลนด์สวีเดนเข้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดประเทศ นะครับส่วนประเทศไทยนะครับส่วนประเทศไทยนี่ก็ได้อันดับที่ อ๋อพาสปอร์ตไทยจัดอยู่ในอันดับที่หกสิบแปดเข้าได้เจ็ดสิบเก้าประเทศโอ้เราก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ นะครับส่วน อันนี้ไทย พี บี เอส นะครับส่วนประเทศพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลน้อยที่สุดก็มีอัฟกานิสถานนะครับอิรักซีเรียปากีสถานนะครับอันนี้เข้าได้น้อยนะครับเขาก็มีข้อเขาเรียกว่าเป็นทางศาสนาอิสลามนะครับตอนนี้ฟุตบอล เอฟ เอ ครับทางอังกฤษก็งวดเข้ามาทุกขณะเลยนะครับทำเนียบสโมสรที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็มีอาร์เซนอลสิบสี่ครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบสองครั้งลิเวอร์พูลแปดครั้งเชลซีแปดครั้งท็อตแนมฮอสเปอร์แปดครั้งแอสตันวิลล่าเจ็ดครั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับหกครั้งแมนซิตี้หกครั้ง แบล็กเบิร์นโรเวอร์หกครั้งเอฟเวอร์ตันห้าครั้งนะครับนี่ก็เป็นสถิตินะครับที่เขาได้รวบรวมมา โครงการช็อปดีมีคืนนะครับถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ใครไปเติมน้ำมันไปซื้อของที่ห้างนะครับอย่าลืมไปขอใบกำกับภาษีนะ เช็คเงื่อนไขช็อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดหย่อนภาษีได้ สี่หมื่น บาทนะครับระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมหกหกถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับช็อปแรก สามหมื่น บาท อ่า สามหมื่น บาทอย่าลืมนะครับใบกำกับภาษีรูปแบบกระดาษและอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ช็อปอีก หนึ่งหมื่น บาทใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สินค้าที่ใช้สิทธิ์ได้ก็มีหนังสือนะครับมีหนังสือมี ร้านอาหารที่จด แวตค่ากำเนิดเติมน้ำมันแหเติมน้ำมันเปลี่ยนยางเช็คสภาพรถซ่อมรถ ตัดแว่นสายตาสปาเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์เครื่องสำอางเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ท่องเที่ยวแคมปิ้ง สินค้าที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ อ๋อมีสินค้าใช้สิทธิ์ไม่ได้นะพวกนิตยสารหนังสือพิมพ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบทันตกรรมศัลยกรรมตรวจสุขภาพค่าน้ำไฟ <laughs> บริการโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอาหารสด รถยนต์จักรยานยนต์เรือโอ้รถยนต์จักรยานยนต์เรือนี่ไม่ได้นะรถยนต์นี่ไม่ได้แล้วไม่ต้องไปขอ <laughs> นะครับไม่ขอไม่ขอรถยนต์จักรยานยนต์เรือค่านำเที่ยวที่เราไปซ่อมรถอะไรนี่ไม่ได้เด้อตัวนี้เอาได้แต่เติมน้ำมันเนาะโอ้เอา นะครับ วันจ่ายก็ยังอยู่ตรุษจีนอยู่นะนี่ข้อมูลจากตรุษจีนนะครับก็มีวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวก็นำเสนอไปแล้วนะครับทุกสำนักก็พยายามที่จะได้นำเสนอ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับยุคเขาเรียกว่ายุคของความหลอกลวงนะนี่ถูกจับไปแล้วนะครับเอาก็ลองดูตำรวจเขาจะว่ายังไงนะครับเม เมพรีมายานะครับที่สนั่นโซเชียลนะครับบอกว่าลงทุนเพียง หกพัน บาท ได้คืนล้านห้าแสนบาทโอ้โห นะมีการออกยุทธการจับกลุ่มแล้วตัวนี้นี่นะครับการทำอะไรต่างๆก็ระมัดระวังนะครับช็อกเมืองกีวีนายกนิวซีแลนด์ประกาศสละเก้าอี้ฟ้าผ่ายอมรับหมดไฟทำงานโอ้ เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงบอกหมดไฟแล้วเอาหมดก็หมดเนาะ หมดก็หยุดแหละสิเป็นยังนะครับอยู่ที่เรา นะครับกูรูทิปวันนี้บอกปิดหนี้ได้แล้วทำไงต่อต้องเก็บเอกสารอะไรบ้าง นะครับหนึ่งก็คือปิดหนี้สถาบันการเงินที่เป็นสมาชิกเครดิตบูโร สถาบันการเงินส่งข้อมูลไปยังเครดิตบูโรในเดือนถัดไปปิดหนี้กับนิติบุคคลนะครับเขาก็จะมีบอกเอกสารที่สำคัญก็ใบเสร็จรับเงินงวดสุดท้ายหนังสือยืนยันการปิดบัญชีหนังสือรับรองการชำระหนี้นะครับหนังสือรับรองการปลดหนี้ นะครับอ้าววันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับฟุตบอลอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลโอ้โหนะฮะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีฟุตบอลที่นะช่วงนี้มีการถี่เหลือเกินนะมีการแข่งขันฟุตบอลที่ Netflix รับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรายได้สูงสุดสิบสองล้านบาทต่อปีทำงานบนเครื่องบินส่วนตัวของบริษัทโอ้โห รายได้ทำไมมันมากมายขนาดนั้นนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับประเทศไทยของเราจะเก็บค่าเหยียบแผ่นดินอ้าวก็โอเคเหมือนกันนะเราไปประเทศเขาเราเขาเก็บนะ เศรษฐกิจโลกซึมส่งผลกระทบงานแต่งอินเดียนะครับขนาดเล็กลงเอาแต่งแบบประหยัดประหยัดดีแล้วนะครับดีแล้ว โซนี่เปิดตัว Walkman รุ่นใหม่ในรอบสี่สิบปีด้วยราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจนถูกมองว่าแพงกว่าสมาร์ทโฟนบางรุ่นแต่โทรออกไม่ได้ เกษตรกรในอาร์เจนตินาปลูกต้นข้าวโพดในไร่เป็นรูปใบหน้าของลีนิโอเมสซี่คนดังๆก็อยากทำอะไรต่างๆเนาะอินเดียไฟเขียวสิบสี่ซัพพลายเออร์ Apple ในจีนย้ายมาตั้งฐานในประเทศนะครับโอ้ขยายตัวไปตลอดเนาะ เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับก็คงก็คงต่อเติมต่อยอดเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ